สิ่งของทั้งหมดนี้ที่มีชาวบ้านเนี่ยนำไปบริจาคที่วัดสามบ่อ ก็เพราะว่าคุณไกรธนูแก้วธนงเนี่ย ไปขอความช่วยเหลือว่า จะนำสิ่งของนี้ไปช่วยเหลือทหารและก็ผู้ที่อพยพ ที่เกิดความ ไม่สงบจากชายแดนระหว่าง เขมรกับประเทศไทยเนี่ยชาวบ้านก็ได้รับความลำบากท่านอาตมาก็เลยได้ประกาศ บอกชาวบ้านที่มาเข้าพรรษาว่า ถ้าใครจะได้ช่วยเหลือ พี่น้องชาวไทยด้วยกันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่เราก็อยู่ในประเทศไทยด้วยกันก็ถือว่าใจมีความรักชาติ ก็เลยให้ช่วยกันบริจาคสิ่งของคนละเล็กคนละน้อยเพื่อช่วยเหลือ พี่น้องชาวไทยด้วยกันพร้อมด้วยทหารด้วย ก็เลยได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวสามบ่อและก็บริเวณใกล้เคียง นอกจากนั้นก็มีภิกษุสามเณรในวัดด้วยกันเนี่ยได้บริจาคปัจจัยและก็รวบรวมปัจจัยแล้วก็ได้ไปซื้อสิ่งของได้ นำมาบริจาคที่ศูนย์พักพิงในวันนี้ ซึ่งก็เลย นำมาส่งก่อนบางส่วนแต่เชื่อแน่ว่าพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันพฤหัสเนี่ย ชาวบ้านก็คงจะร่วมกันนำมาบริจาคอีกสมทบอีกส่วนหนึ่ง ก็ขอให้ชายแดน ทางของประเทศไทยที่มีความไม่สงบเนี่ย ก็ขอให้ได้สงบและก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยการที่พี่น้องชาวไทยที่ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ตรงนั้นก็ได้ขอเอาใจช่วย ให้ทหารหาญและก็ผู้ที่รับใช้ชาติ ผู้ที่มีความรักชาติเนี่ย ให้มีความตั้งใจในการดูแล พื้นที่ของประเทศไทยและรักษาชีวิตให้มีความปลอดภัยทุกคนทุกท่านด้วยขอขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณหลวงมากครับที่ได้